ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะ อ้าวหลุดค่ะหลุดรีวิวประตูจนออกไม่ได้ ชีวิตใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย ตายตาย พังพังหมดแล้ว วันนี้มารีวิวบ้านพักครูนะคะ สภาพก็ นี่คือซ่อมแซมไปแล้ว หนึ่งรอบ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวอยู่กันสองคนนะคะผู้หญิง สองคนก็มีสองเตา อุปกรณ์ก็จะครบนิดนึง แม่บ้านแม่เรือน ต่อไปจะเป็นห้องน้ำค่ะ ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดในบ้านหลังนี้ เพราะไม่เคยมีความสุขกับการเข้าห้องน้ำเลย ทุกครั้งที่เข้าไปจะมีแต่ความหวาดระแวง เปิดประตูมาจะจ๊ะเอ๋กับตัวอะไรหรือเปล่า ยกตัวอย่างรูนี้ซึ่งเคยมี งูตะขาบกิ้งกืออึ่งอ่างคือครบค่ะ ครบทุกชนิด ประตูนี่จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ช่วงหน้าร้อน ก็จะเปิดยากนิดนึงเพราะไม้มันหด ช่วงหน้าหนาวก็จะเปิดง่ายหน่อยจนกระทั่งหลวม กรก็กรละล็อกอัตโนมัตินะคะอยากล็อกก็ล็อกไม่อยากล็อกก็ไม่ล็อกนะคะ
โอ้ตาย
อ้าว ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะ อ้าวหลุดค่ะหลุดออกไม่ได้ทำไง โอ้ตาย ช่วยด้วย ออกไม่ได้ รีวิวประตูจนออกไม่ได้ ชีวิต บ้านพระครู หลุดออกมาหมดแล้วโอ๊ย ใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย ออกไม่ได้ ตาย ข้าวยังไม่ได้กินน้ำก็ยังไม่ได้อาบประตูไปหมดแล้วค่ะประตู จะออกยังไงเนี่ย โอ๊ย ช่วยด้วย ใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย หนูออกไม่ได้ โอ๊ย กูไม่น่ารีวิวเลย โอ๊ยตายตาย พังพังหมดแล้ว ออกไม่ได้ มันแน่นมาก เฮ้ย
ออกไม่ได้ ทำไงดีอะ โอ้ชีวิตกู ตายตาย ตายตาย